ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาชมแบบจำลองโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมานะครับและที่นี่ก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่าเทคโนโคราชซึ่งมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับได้มีการเตรียมความพร้อมในด้านการศึกษาเกี่ยวกับวิศวกรรมระบบรางนะครับซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับประเทศไทยของเราได้กลับมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับการขนส่งระบบรางเพิ่มมากขึ้นและยังมีโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมายเช่นโครงการรถไฟทางคู่โครงการรถไฟความเร็วสูง รวมถึงโครงการรถไฟฟ้าสายต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เช่นโครงการรถไฟสายสีแดงโครงการรถไฟสายสีทอง โครงการรถไฟโมโนเรลซึ่งเป็นรถไฟรางเดียวไร้คนขับซึ่งแต่ละรูปแบบโครงการนั้นก็จะนำเทคโนโลยีที่แตกต่างกันนำมาใช้ในรถไฟระบบต่างๆตามวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างและการใช้งานดังนั้นบุคลากรที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานซึ่งเกี่ยวกับวิศวกรรมระบบรางนั้นจึงจะต้องมีความรู้ความสามารถเฉพาะทางซึ่งในอดีตที่ผ่านมานั้น มีเพียงโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟที่ทำหน้าที่ฝึกอบรมและผลิตบุคลากรป้อนให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคมและเป็นหน่วยงานที่มีโครงข่ายรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในปัจจุบันเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมระบบรางได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรจากสถาบันการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานได้ทำการเปิดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงโดยแบ่งเป็นสองหลักสูตรหลักสูตรโครงสร้างพื้นฐานระบบราง Track Work และหลักสูตรระบบอาณัติสัญญาณควบคุมการเดินรถ ต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมการทดสอบการเดินรถไฟความเร็วสูงจากผังจำลองรถไฟความเร็วสูงที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
เขียวแล้ว โอ้ โหไม่ธรรมดา อืม แหมสวยงามสวยงาม แม่พอรอใส่เสื้อยืดด้วย เท่มากเลย <laughs> พอรอใส่เสื้อยืดด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกท่านสำหรับการรับชมตัวอย่างการทดสอบการเดินรถไฟความเร็วสูงจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ทั้งนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณคณะอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมระบบราง และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดนครราชสีมา ที่ได้ทำการทดสอบระบบต่างๆ ให้เราได้รับชมกันในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการขนส่งระบบรางจะกลับมาเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยขอขอบคุณครับ มาตามคำเรียกร้องนะครับกับเสื้อยืดสกรีนลาย เอฟ ซี รฟทในโอกาสครบรอบ ห้าหมื่น Subscribe เนื้อผ้าทำจากผ้าคอตตอนเกรด A สกรีนลายหน้าหลัง ด้านหน้าภาพตัดลายเส้นหัวรถจักร จี อี สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ และสัญญาณเตือนข้ามทางรถไฟ พร้อมอักษรย่อ เอฟ ซี รฟท ด้านหลังภาพวาดลายเส้นหัวรถจักรไอน้ำคันแรกของประเทศไทย ซึ่งใช้ลากจูงขบวนรถไฟพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองสี่สามเก้า พร้อมด้วยรถลำเลียงฟืน อักษรย่อ รฟล คือกรมรถไฟหลวงแห่งกรุงสยาม ราคาตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีภาพรถไฟสวยๆจาก เอฟ ซี รฟท สั่งจองเสื้อ เอฟ ซี รฟท ห้า ตัววันนี้ แถมฟรีกระเป๋าผ้า เอฟ ซี รฟท สกรีนลาย หน้าหลังจำนวน หนึ่ง ใบ สั่งจองได้แล้วที่เพจ Facebook สุรเสียงพลับพลาสวรรค์ โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสามหก หนึ่งแปดหนึ่งสอง แล้วอย่าลืมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในช่องของพวกเราด้วยกันนะครับ